ครับหลังนี้ครับ หลังนี้มีอาการเบ็ดเปียกๆอยู่ครับคันเบ็ดเปียกๆอยู่ โอ้มีปลาอยู่ครับมีปลาอยู่ นี่โอ้ตัวใหญ่อยู่เลยครับ ครับหลังนี้ครับหลังนี้มีอาการครับ เบ็ดหมูพุ่งไปในน้ำ คือบ่ดึงล่ะ มีบ่ มีอยู่มีอยู่มีอยู่นี่ มีอยู่ครับมีอยู่ เนี่ย มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วนี่นี่นี่ นี่นี่ครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ แต้มแรกแต้มแรกเนี่ย หลังนี้ดึงอยู่ครับดึง อยู่ดึงอยู่ โอ้นี่นี่ มีปลาครับมีปลา โอ้ยเดี๋ยว เบ็ดครับเบ็ดจะว่าจับได้เหรอเอาละครับ เนี่ย เป็นยังไงเลย ครับทีมงานผู้ที่หนึ่งครับ <laughs> เพิ่นบ่มักออกชื่อครับผู้นี้ <laughs> เอาผู้ที่สอง ผู้ที่สอง เนี่ยเอา ผู้นี้เพิ่นสิใส่เบ็ดเพียกครับเบ็ดเพียกสายยาว เอา ตาหำ <laughs> เอา
กินข้าวโพดก่อน
เอากินซะกันเนาะกินแล้วแล้วก็ออกเดินเฮา เอา สวัสดีครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินถิ่นวาปีพบกับนั้นน้องให้คือเก่าครับมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดคือเก่าครับ เบ็ดกับเบ็ดชุดเก่าครับความยาวก็125เซนครับ125เซน เบ็ดมี2แบบเด้อครับเป็นเบ็ดพลิกอัตโนมัติหมู่หนึ่ง อีกหมู่หนึ่งเป็นเบ็ดไอ ฮิลิซินะครับ เอา เบ็ด2อันผสมกันเหยื่อที่ใส่มื้อนี้คือเหยื่อฮวกครับ เป็นเหยื่อฮวก เอาเดี๋ยวจังมึงก็ได้ครับเดี๋ยวจังมึงกัน ก่อนสิติดตามรับชมนะครับเด้ออย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ ขอบคุณจากใจของนั่นน้องให้ครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่สุดเลยครับ เอามาฮอดหม่องไส้แล้วบัดนี้เวลาใกล้สิบ่าย 3 โมงแล้วครับ บัดนี้ก็สิใส่เลย สิใส่ เริ่มใส่เลยเพราะว่า เป็นคำฝนตกอยู่เอา ใส่เลยให้แล้วก่อนฝนตกครับ ย่านอยู่ย่านฝนตกอยู่เอา จังมาติดตาม กันครับบัดนี้เอา นี่แหละครับพี่น้อง เงียบหวก เนี่ย ตัวใหญ่ตัวน้อยอยู่ แต่ว่าพองามนี่ก็มีครับ พอใส่เบ็ดดีๆเนี่ยเอา ตัวซ้ำเนี่ยได้หลายครับ โลละ140 บาทครับ ซื้อมา100เดียวได้หลายเติบอยู่ เอา จังมาติดตามผลงานมาเมืองผลงานกันครับ ว่าสิหมานบ่หมานส่ำใดครับ หวก <laughs> โอ้ เอาครับ หลังแรกแห้งหมาน หลังแรกแห้งหมานใส่นี่แหละครับ เนี่ยฮวกกับปลากกหางคือเก่าครับ ปลากกหางคือเก่า มื้อนี้ฮวกตัวบ่ใหญ่ปานใดครับตัวน้อยๆพอความงามก็มีเอา ใส่นี่ครับหลังแรก แรกแรกหมาน ใส่ลงไปจัก ข้อมือหนึ่งครับ เอาว่าฮวกให้มันขึ้นหายใจได้เอา เรียบร้อยครับหลังที่หนึ่งครับครับหลังที่สองครับ หลังที่สอง กกหางคือเก่าครับ เอา ครับ อันนี้ก็ใส่นี่แหละครับ เรียบร้อยครับหลังที่สองครับ ต่อไปหลังที่สามครับ ใส่กกหางนี่แหละครับ เอา มันลงอะไร ห่อเข้า ครับ ต่อไปก็สิใส่ไปพี้ละครับเนี่ย ข้ามเรือไปพู้น ใส่ไปพู้นครับ แนวดักปลาเพิ่นอยู่ไกลๆ พุ้นละครับ ไปฮอดพุ้นก็คือสิหมดเบ็ดพอดี ใส่โค้งไปนำนี่ละครับ ฮะ เอา ขอใส่เบ็ดให้แล้วก่อนเด้อครับเด้อ บัดนั้นจั่งมาติดตามนำกันครับ บัด เอา ขออนุญาตใส่ให้มันแล้วก่อนครับ บรรยากาศหมายที่มาใส่เบ็ดมื้อนี้ครับ เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยค้อ อำเภอนาเชือกคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้มาลงทางบ้านดอนกอยครับ บ้านดอนกอย บ้านที่เคยหมานนะครับ ท่าที่เคยหมาน เอา <laughs> ตะเว็นก็กำลังค่ำค่อยลงมาแล้วครับ นี่แหละครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายมาฮอดนี่แหละครับ ใส่มาแต่ปู๊น โค้งขึ้นไปปู๊น รถขาวๆ จอดอยู่ไกลๆ พุ้นล่ะครับ คือที่มาแต่ทีแรก เอา นี่แหละครับ หลังสุดท้าย เอา บัดนี้ก็สิยามกลับคืนครับ ย่างกลับคืนเบิ่ง สิมีแต้มมีโตก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าเหยื่อบ่เหลือก็สิถ่ายเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อ เหยื่อมื้อนี้เป็นเหยื่อฮวกครับ เอามาลุ้นนำกันครับ สิมีแต้มมีโตบ่ ถ้ายามกลับครับ เอา สิยามไปเรื่อยๆ เด้อครับเด้อ มีแต้มมีโตสิถ่ายเบิ่งครับ เอา มาลุ้นนำกันครับ มาลุ้นนำกัน ครับ หลังนี้ครับ หลังนี้มีอาการเบ็ดเปียกๆ อยู่ครับ คันเบ็ดเปียกๆ อยู่ โอ้ มีปลาอยู่ครับ มีปลาอยู่นี่ นี่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้อครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวงาม โอ้ กินบ่เลิกปานใดครับ บ่เลิกปานใด เอา เดี๋ยว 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 เดี๋ยวสิจับเอาตัวปลาเลยครับ จับเอาตัวปลาเลย เบา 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 โอ้ บ่หลุดหรอกครับ โอ้ ตัวงามอยู่เลยครับเนี่ย ตัวงาม ตัวงาม นี่ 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 เอา ใส่งามเลยครับ อ้าว เรียบร้อย บัดนี้สิใส่เหยื่อไว้ครับบัดนี้ เดี๋ยวเอาเหยื่อมาใส่ไว้ครับ แต้มแรกแหกหมาน บรรยากาศยามมื้อแลงครับ เวลา6 โมงกว่า เกือบสิทุ่มหนึ่งครับ มา ยามเบ็ดครับ ยามเบ็ดรอบแรก ยามเบ็ดรอบแรกครับเอา มาลุ้นนำกันครับ หลังแรกเป็นจังไดนี่ หลังแรก เหยื่อหมดครับ <laughs> เอาเดี๋ยวติเปลี่ยนเหยื่อไว้ครับ ถ่ายเหยื่อไว้ เนี่ยครับยามไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้ามีแต้มมีโตเดี๋ยวติถ่าย คลิปให้เบิ่งเด้อครับเด้อเอามาลุ้นนำกันครับ ครับหลังนี้ครับหลังนี้มีอาการครับ เบ็ดหมูลงไปในน้ำ คือบ่ดึงล่ะ มีบ่ มีอยู่มีอยู่มีอยู่นี่มีอยู่ครับมีอยู่ เนี่ย เนี่ย โอ้ ตัวงามอยู่ครับตัวงามอยู่เนี่ยนี่ โอ้เดี๋ยวขึ้นมาครับ เออนั่น เอามามึงครับ นี่ครับ ตกไข่อยู่เด้อ <laughs> นี่ครับเอา เก็บครับเก็บ แบบแหลกแหกหมานครับ ตัวงามอยู่ตัวไข่อยู่เอาเดี๋ยวสิใส่เงี้ยไว้ครับมัน หลังตัวกันมาครับขั้นข้างหน้าก็ถืออีกครับเนี่ย โอ้ เนี่ยครับเนี่ยนี่ดึงนี่ เนี่ย เอา โอ้เดี๋ยวขึ้นมาครับ โอ้ เอาลากขึ้นฟังก่อน <laughs> เอามาหมุนเก้าไปละ เอา นี่ตัวที่สองครับหลังต่อกัน หลังต่อกันหลังต่อกัน นะ โอ้ นี่ครับ โอ้ไก่เคียงกัน แต่ว่า บ่หลุดครับถึงกินเลิกอันนี้ต้องเลยตัดครับเนี่ย เอา ต้องเลยตัดครับตัดแล้วก็ติดผูกเบ็ดไหมครับ เอาเรียบร้อย เดี๋ยวจะผูกเบ็ดไม้แล้วก็ไปใส่เงี้ยไว้ครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วนี่นี่นี่ นี่นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวขึ้นมาครับ มาขึ้นมาโน่นโน่นเอา มึงโตมัน พอได้ป่นพอได้เจียวอยู่ตัวนี้ พอได้ป่นครับเนี่ย เก็บเลยครับ บัดนี้ใส่เงี้ยไว้ครับบัดนี้ นะ หลังนี้มีอาการครับ ขั้นเบ็ดเปียกๆอยู่ครับ โอ้ โห เป็นปลา ตองครับปลาตองเนี่ย โอ้ยเหลืออยู่มินมินเดี๋ยวไม่ได้จับมาเลยครับ โอ้ย ยังหลุดง่ายครับ ปลาตอง เหลืออยู่น้อยเดียว <laughs> เหลืออยู่มินเดียว <laughs> นี่ครับ โอ้เก็บครับเก็บโอ้ย เกือบมันบ่เหลือ เอาใส่เงี้ยไว้ครับบัด ครับพี่น้องครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งครับ มายามเบ็ดรอบที่สองครับ มาเมืองกันนะรอบที่สอง เป็นจังไหน รอบที่สอง เงี้ยหวกเหลืออยู่ครับ ถ้าเงี้ย ตัวใด บ่เหลือสิ นี่เลยครับสิเปลี่ยนเป็นเงี้ยปลาหมึกลองเมืองบัดนี่ ปลาหมึกแห้งครับ ใส่เป็นเงี้ยปลาหมึกแห้งลองเมือง หลังนี้ก็เหลืออยู่ <laughs> เอา หลังนี้เป็นจังไหนเนี่ย โอ้หลังนี้หมดเดี๋ยวสิเปลี่ยนเป็นเหยื่อปลาหมึกเลยครับ สิยามไปเรื่อยๆเลยครับเด้อ มีแต้มมีโตสิท้ายเบิ้งครับ เอามาลุ้นนำกันครับมาลุ้นนำกัน มาแล้วครับแต้มแรกครับ แต้มแรกแต้มแรกเนี่ย ฮะ เอาขึ้นมาปลดพี่ครับ เนาะ โอ้เป็นปลาคอครับ เนาะ ปลาช่อนปลาช่อนเนาะพอได้ปน เก็บเล็กผสมน้อย พอได้ปนครับพอได้ปน นี่ครับ <laughs> ใส่เหยื่อไว้ครับบัดนี้ อยู่ไกลๆครับหลังนี้ อยู่ไกลๆเลยครับ เนี่ย โอ้โห ตรงนั้นเลยครับตรงนั้นเลย โอ้โห เดี๋ยว ขึ้นมาครับ ขึ้นมาทางเทิงก่อน เนี่ย เอา โอ้ นี่ครับ แบบนี้ต้องตัดครับ เพราะว่า กินเลิก ตัดเลยครับตัดแล้วก็จะผูกเบ็ดไหม ใส่เหยื่อไว้ครับ เอา นี่ผูกเบ็ดไหมแล้วก็ใส่เหยื่อไว้คือเก่าครับ หลังนี้มีอาการครับ เบ็ดโค้งจุ่มลงไปในน้ำเลยครับ มันหลุนเหมือนกันนะครับมีแต้มมีโตนี่ โอ้ยเนาะ คือว่าตีนี่เนาะนี่เนาะ โอ้บ่ทิ้งบ่อยู่ซ้ำครับโอ้ยเสียดายเท่าไหร่ หลังนี้ นิ่งๆอยู่นี่ ถืออยู่เลยครับเนี่ย เอาเดี๋ยวขึ้นมาครับ อะไร เอาเหนียว หลังนี้ดึงอยู่ครับดึง อยู่โอ้นี่ มีปลาครับมีปลา โอ้ยเดี๋ยว หลุดเบ็ดครับหลุดเบ็ดแต่ว่าจับได้เอา โอ้โชคดีอยู่โชคดีอยู่ ตัวผมใหญ่เลยครับเนี่ย ตัวผมใหญ่เลยดึงขึ้นมาหา เบ็ด หลุดกับเอาเก็บครับเก็บอุ้ย หลุดเบ็ดแล้วยังจับได้อยู่อ๋อถือว่าโชคดีแล้วเอา เดี๋ยวดิใส่เงี้ยไปครับบัดนี้ เวลาตี 3กว่าๆครับ ตี 3:10 นาที มากู้เบ็ดครับ รอบสุดท้ายแล้ว กู้เบ็ดรอบสุดท้ายแล้วครับ <laughs> เอามาลุ้นมั้งครับว่ารอบนี้สิหมานหรือบ่หมาน เดี๋ยวสิกู้ไปเรื่อยๆนะครับเด้อ มีแต้มมีโตหม่องใดสิทายเบิ่งนะครับ มาลุ้นนำกันครับมาลุ้นนำกัน หลังนี้ครับพี่น้องอุ้ยมี อุ้ย พุ่นโดดไปพุ่นเลย อุ้ย โอ้ยบ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้เบิ่งปลาซ้ำโอ้ย โอ้ยหลุดออกไปเลยโดดไปพุ่นเลย โอ้เอาโอ้ยขาดสิบ่ได้เนาะเอา เว้ย หลังนี้เห็นตัวปลาอยู่ครับเนี่ย <laughs> โอ้ เนี่ย โอ้ กินจะเหิง เนี่ย บ่เหลือบ่เหลือ เอา เดี๋ยวเก็บเลยนะครับเด้อ เก็บเลยครับ หลังนี้มีดึงอยู่ครับว่างั้น ดึงอยู่ดึงอยู่ เนี่ย โอ้โห ดึงแห้งแก เบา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  โอ้ดีๆจับเอาเลยครับ จับเอาเลย โอ้ โอ้ ได้อยู่ <laughs> นี่ครับ เก็บครับเก็บ ครับหลังนี้ครับ เห็นหนึ่งยุงหัน โอ้โหเนี่ย โอ้เป็นปลาข้อหน่อยครับ ปลาข้อหน่อยเอาเห็นไหม โอ้ เอา พอได้ปนครับพอได้ปนเอา เก็บเลยเด้อครับเด้อ นี่ถือปลาตองครับเนี่ย ปลาตองปลาตองนี่ โอ้ เนี่ย ปลาตองพ่อลาบอยู่ครับพ่อได้ลาบพ่อได้ลาบ เนี่ย ตกไข่อยู่ตกไข่อยู่เอาเดี๋ยวจะเก็บเลยเด้อครับเด้อ พอแล้วครับ เนี่ย ถูกไงเลย ถ่ายคลิปอยู่ดีๆ ไปซ้ำ